สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า ถ้าอยากมีผักขายทุกวันเนี่ย เราต้องเพาะแบบไหนปลูกแบบไหน และต้องมีกล่องเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จริงๆผมทำคลิปแบบนี้ไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับ แต่เพื่อนๆหาไม่เจอเนาะให้ทำผมก็จัดให้ได้ไม่ยากครับ แค่เราอยากขายผักทุกวัน ต้องทำยังไง <laughs> ง่ายมาก สำหรับเพื่อนคนใดไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผัก Hydro น้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ในส่วนตรงนี้ไม่วัดค่าน้ำใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขาย แล้วก็ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ลูกสวนก็ใช้น้ำประปา น้ำบาดาลปลูกกัน ไม่วัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวเหมือนกันครับ แค่นี้ง่าย ๆ แค่นี้ก็มีผักขายแล้วทีนี้มาดูครับทำยังไงมีผักขายทุกวัน ขออนุญาตสลับกล้องครับผมมาดูผักครับ ต้นเล็กๆของผม นี่ครับผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ดูครับ น้ำก็ไม่ได้ใสหรอก ปกติผมจะใช้น้ำคลองในสวนนะครับ แต่ปีนี้มันแล้งมาก น้ำคลองในสวนผมแห้งหมดเลย ดูฝั่งนี้ก็แห้งครับเนี่ยแห้งหมด ผมเลยใช้น้ำธรรมชาติที่อยู่ด้านนอกสวนผม เอามาปลูก จริงๆก็ใช้น้ำในสวนนี่แหละครับ มันก็เป็นน้ำธรรมชาติเหมือนกันนั่นแหละ ยังไม่ใส่ปุ๋ยครับ ให้ดูน้ำก็น้ำแบบนี้เลย ปลูก ผมไม่อนุบาลต้นพันธุ์นะครับ ก็คือ 14 วันผมมาลงกล่องจริงเลย จริงๆ ผมไม่ได้นับวันด้วยนะครับว่า 14 วัน ผมจะเปลี่ยนน้ำปุ๋ยต้นพันธุ์ผักสลัดเนี่ย ทุกวัน เพราะอย่างช่วงนี้ร้อนเนาะ ผมก็จะเติมตอนเช้า เติมตอนเช้า การเติมคือผมผสมน้ำปุ๋ยลงในภาชนะอื่นแล้วมาเติมเลย เพราะน้ำมันจะขาดอยู่แล้ว มันจะระเหยออกอยู่แล้วเพราะมันร้อน ต้นพันธุ์จะได้โตเร็ว ถ้าเพื่อนอยากดูวิธีเทคนิคให้ต้นพันธุ์โตเร็วหรือโตช้าก็ ย้อนไปดูในคลิปได้ครับ เทคนิคการทำให้การเร่งการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ผักสลัด แล้วก็วรรคแล้วก็พิมพ์คำว่าสวนกิตติธารามันก็จะขึ้นมา ไปเรียนรู้ได้นะครับตรงนั้น เพราะว่าผมทำต้นพันธุ์ 4 วันครั้ง 3 วันครั้ง 5 วันครั้งแล้วแต่ฤดู ดังนั้นเรื่องปัญหาต้นพันธุ์อะไรพวกเนี้ยสำหรับผมเนี่ยชิลมาก ทีนี้มาดูครับ อยากมีผักขายทุกวันอย่างต้องทำยังไง อย่างแรกต้องมีลัง 30 ลังก่อน เอาทำไมตี 30 ลังนะ คือแนวทางการทำอย่างนี้คือมันไม่ได้มี ผมไม่ได้อนุบาลเนาะ คือผมคิดอย่างนี้ครับว่า ไม่ต้องไปนับวันผักนะครับ ว่าต้อง 45 วันขายอะไรพวกนั้นน่ะ ผมบอกเลยผมปลูกเป็นอาชีพนะ มันไม่มีอยู่จริงสำหรับผม คือผมผักตัวผมเก็บขายเลย ยิ่งอย่างเช่นหน้าหนาวเนี่ย พวกคอสบางที 32 33 วันก็เก็บไปแล้ว ตัวอื่นก็ไม่ถึง 38 วันหรอกครับ เก็บหมดแล้ว 45 วันไม่มีอยู่จริงสำหรับผม แต่ถ้าหน้าร้อนนี่มีอยู่ครับ เพราะว่าหน้าร้อนโตช้า แต่ไม่ถึง 45 วันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ทำไมต้องเป็น 30 วัน เพราะผมตีว่าเขาจะต้องอยู่ในรังเนี่ย 4 สัปดาห์ ดังนั้นเนี่ยพออยู่ในรัง4สัปดาห์เราจะเก็บผักขายทุกวันนะอันนี้กรณีทุกวันคือวันละ1ลังก่อน วันละ1ลังเนี่ยเวลาเพาะเราต้องเพาะทุกวันไหมไม่ต้องครับ5วันครั้งก็ได้และชิ้นนี้ก็มาหารเลยนะครับ30วันหาร5ก็6วันก็ตก6นะครับ6นี่คือเวลาเพื่อนๆเพาะ5วันครั้งเนี่ย ครั้งละ6กล่อง แต่เพาะอย่าพอดีนะครับเพาะให้มันเกินเพราะว่ามันจะมีบางต้นที่ไม่สมบูรณ์มันต้องมีบ้างฮะ ตรงนั้นน่ะ เราก็ค่อย ไม่ต้องปลูกมันไอ้ต้นที่ไม่สมบูรณ์เวลาเพาะก็เพาะเผื่อสักนิดนึงอย่าเพาะพอดีเกินไป แค่นั้นแหละครับเพื่อนๆก็จะมีผักขายทุกวัน แค่เพาะ5วันครั้งครั้งละ6กล่องแค่นั้นเลยครับ เวียนไปเรื่อยเพื่อนจะได้เก็บวันละ1ลังวันละ1ลังแต่ถ้าเพื่อนๆอยากขาย ผักวันละ2กิโล ถ้าอยากขายวันละ2โล ถ้าอยากขายวันละ2โลทีนี้ต้องมาดูครับว่าผักเราหนักแค่ไหนสมมุติว่ามันหนักลังละ1โล2โลก็คือ2ลังเก็บขายวันละ2ลัง เก็บขายวันละ2ลังก็เมื่อกี้เก็บขายวันละ1ลังนะครับก็คูณ2ไปเลยก็คือ ถ้าเก็บวันละ2ลังให้ได้วันละ2โลเนี่ย เพื่อนๆก็เพาะ5วันครั้งเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ครั้งละ12ลัง แค่นั้นเลยแต่ต้องมีลัง60ลังอย่างน้อยนะครับแค่นั้น อันนี้ผมตีที่ว่าถ้าผัก2ลัง1กิโลนะครับไม่ได้มาพูดว่า ผักลังละ2โลนะ เราก็ต้องตีเผื่อแบบนี้แต่ถ้าผักมันหนักกว่านั้น มันอาจจะหนักแค่1ลังครึ่งเนี่ย ได้2กิโล แล้วเราจะเก็บวันละ2กิโลทำไง มีปัญหาเลยเนาะก็ทีจากปกติเราเพาะ6วันครั้งเนี่ยได้1ลังเนาะ เก็บขาย1ลังเราก็เพาะครั้งละ9ลังครับ5วันครั้งครั้งละ9ลังแค่นั้นครับเพื่อนๆก็จะมีผักขายวันละ1โลครึ่ง1โลโดยที่ผักเพื่อนๆหนัก ที่1ลังครึ่ง แค่นี้ครับไม่ยากเลยการจะมีผักขายทุกวันอย่างแรกเลยก็คือมีลังก่อนอย่างน้อย30ลัง เพื่อนๆก็จะได้ผักขายทุกวันการเพาะก็คือ5วันครั้งครั้งละ6ลัง แค่นั้นครับ แค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรยากกว่านี้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วผักมันไม่โต ผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับไปเปลี่ยนปุ๋ย ถ้าเพื่อนๆเพาะแล้วมันไม่ขึ้น ไปเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ หรือช่วงนี้ปลูกแล้วมันมีปัญหาขนาดปรับปรุงปรับอะไรตามก็แล้วแต่ข้อจำกัดของรังครับอย่างรังกุ้งเนี่ยทำไมผมถึงว่าข้อจำกัดอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยฮะ เขาคงอุณหภูมิภายในได้แค่นั้นแหละแต่ถ้ารังปลาเขาจะคงอุณหภูมิภายในได้ดีกว่าดังนั้นข้อจำกัดของรังกุ้งกับรังปลามันแตกต่างกันตรงนี้แหละครับคือการรักษาอุณหภูมิภายใน ถ้าถามผมว่า รู้มาจากไหน ก็เมื่อก่อนผมปลูกลังกุ้งเหมือนกันครับ หลักร้อยลังเลย ตอนนี้อยู่ไหน ให้คนอื่นครับ ให้ทำไม ถ้ามันปลูกแล้วมันไม่ได้จะเก็บไว้ทำหอกอะไรหรอครับ ผมก็ให้คนอื่นไปแค่นั้นนะครับ หลายๆคนถามมาว่า มันอย่างนั้นมันอย่างนี้ ข้อจำกัดของลังก็มีครับ ลังกุ้งลังปลาเนี่ย เหตุผลที่ต่างกัน มันไม่ใช่แค่ หลายคนคิดแบบนี้นะ ผมมองนะ อันนี้คือส่วนตัวผม หลายคนคิดว่าลังปลาเนี่ยมันใหญ่ มันเปลืองปุ๋ยเปลืองน้ำ มันปลูกได้แค่8ต้นเอง ลังกุ้งปลูก6ต้น เผลอๆลังกุ้งไปเจาะเพิ่มเป็น8ต้นก็ได้ ความคิดแบบนี้ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดหรอกครับ แต่เพื่อนๆลืมคิดไปว่า ไม่ใช่ลืมคิดหรอก ถ้าคนที่ปลูกขายอย่างผมนะ ลังกุ้งอ่ะ เหมาะแค่6ต้น ถ้าเพื่อนๆไปเจาะเพิ่มเป็น8ต้น เพราะว่าเพื่อนๆคิดว่าปุ๋ยมันสามารถดึงมาใช้ได้ แต่เพื่อนๆก็ลืมคิดไปว่าผักมันเป็นทรงพุ่มใหญ่ มันไม่ได้ต้องการพื้นที่น้อยๆที่เขาจะชะลูดหาแสง เหมือนต้นไม้ประเภทอื่น คือเขาต้องการพื้นที่ของเขาในการรับแสง เขาจะได้บานใหญ่ๆโตๆ ดังนั้นเนี่ยความเหมาะสมของรังกุ้งก็คือ6ต้นแค่นั้น ถ้าใครจะปลูก8ต้นก็แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้คือประสบการณ์ของผมที่ผมปลูกขายนะ ก็เลย มาแชร์ให้ดู แต่ส่วนหนึ่งก็คือราคารังกุ้งรังปลามันต่างกัน แต่ที่สำคัญครับ ถ้าเราจะปลูกผักขาย หารังปลาเถอะครับ บางปีที่มันร้อนแบบเนี้ย เนี่ยอย่างหน้าร้อนแบบเนี้ย บ้านผม 44 องศาเนี่ย ผมก็ยังมีผักขาย ผักผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ลังที่มันเก็บอุณหภูมิได้นี่แหละครับ หลายๆคนก็จะคิดว่า ก็สเปรย์น้ำช่วยก็อะไรช่วย ก็ช่วยได้ครับ แต่มันเป็นการเพิ่มต้นทุนเรา ถ้าเราจะทำอะไรก็ช่างขายเนี่ย การลดคอสคือลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด นั่นน่ะ เราจะมีกำไรมากที่สุด และถ้าถามผมย้อนกลับมาว่า ลดต้นทุนแล้วไปซื้อลังปลาแพงทำไม มันเป็นการลงทุนระยะยาวครับ ผมปลูกตั้งแต่ปี 2017 ดูฮะกี่ปีแล้ว สภาพลัง ดูฮะ ดูโลโก้แบรนด์เนี่ยผุไปหมดแล้วเนี่ย ดูครับ ผุขนาดไหน รูปสติกเกอร์เนี่ย ยังหล่นร่วงเลยเนี่ย นี่ฮะ คือมันใช้มานาน มันใช้นานได้ คุ้มไม่คุ้มก็คือจ่ายเพิ่มนิดนึง แต่ว่า ของที่เราใช้อ่ะ มันใช้ได้นาน ตรงนี้ ก็ไปคำนวณดูแล้วกันนะครับ นอกเรื่องไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร คือบางทีผมก็เจอคนบ่นเยอะเนาะ ผมก็อยากให้เขาฟังหน่อยว่า แบบนี้นะ แต่ถ้าอยากปลูกลังกุ้งก็ไม่เป็นไรครับ สุดแล้วแต่เชิญครับ แต่ถามว่ามันดีไหม มันสู้ลังปลาไม่ได้หรอก สู้ไม่ได้เลย ตรงนี้ต่างกันเยอะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแชร์ประสบการณ์เรื่อง อยากปลูกผักให้มีขายทุกวันต้องปลูกแบบไหน อยากปลูกผักให้ได้วันละ 1 โล 2 โลต้องปลูกยังไง แค่นี้ครับ ง่ายๆ ปรับใช้เอา เพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามเลยนะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับผักสลัด สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเองแล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับรสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับเก็บไว้ได้นานซึ่งผมขายกระปุกละ89 บาทครับค่าส่งครั้งละ30 บาทเก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับมีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ